คุณแบงค์ทำอะไรครับเนี่ย
นี่ผมจะเอาขับรถไปซื้อหมูปิ้งอะครับ
หมูปิ้งเอาลงมาก่อน กี่คันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 24คัน
ใช่สิครับ
จับมือหน่อย คุณช่วยไปตลกตรงนู้นได้ไหม เห็นบอกว่ารถเข้า4คันนะครับมีอินโนวานะครับแล้วก็มีเป็น เชฟเทบิวเซอร์แล้วก็จะมีมาด้าทีบิวแล้วก็มีอะไรนะอ๋อไทเกอร์เสือน้อยเรานะครับเดี๋ยวเรารีวิวคันนี้ก่อนนะฮะเห็นบอกว่ารถสวยมาก วันนี้เป็น Toyota นะครับอินโนวาปี 2008 แต่ว่ามือเดียวป้ายแดงรถสวยมากเพื่อนๆนะครับ ดูซะก่อนฮะน้องโชคเฮงด้วยนะครับ แม่สวยจริงๆนะครับเป็นตัว G ด้วยฮะตัว G นี่คือ G Good นะท็อปสุด สวยมากๆครับเพื่อนๆผมบอกเลยนะกุญแจแท้2ชุด นะครับ สวยแบบ ไม่มีอะไรมาขัดขวางกั้นของเราได้เลยนะจ๊ะที่รักดูภายในสักนิดนึงฮะวันนี้มาเร็วเค็มเร็วสักนิดนึง นะครับไทเกอร์ก็สวยรถเข้าหลายคันเพื่อนๆนี่ฮะกุญแจแท้2ชุดเพื่อนๆเอ๋ย นะครับไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่รู้จะซื้อคันไหนแล้วจ๊ะสตาร์ทเลยแล้วกันเซ็นเซอร์ใช้ได้หมดนะ รถติดชึ่งนะฮะแล้วก็ปรับ LED ไฟหน้ายังใช้ได้ไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเอง ดูเลยครับ โอ้โหที่เบาะกำมาอยู่นี่ยังดีอยู่เลยนะ
กำมะหยี่ค่ะ
อะไรนะ
กำมะหยี่
ให้จับมือหน่อย ต้องแบบนี้นะเรานะโบบาโบบาหน่อยคอนโซลสวยนะ นี่เดิมมากนะแอมดิจิตอลด้วยนะฮะหัวเกียร์เลยเนี่ยเดิมมากโนสตาร์ทอยู่เงียบกริบเลยนะ ช่องใส่แว่นตานะครับแล้วก็ผ้าหลังคายังสวยอยู่เลย นะครับสวิตช์กระจกพวกนี้นะนี่ฮะ เดอะมอลล์ล็อกยังใช้ได้อยู่เลย ทางเงียบ
สวัสดี
แผงประตูสวยจัด
สวัสดีปีใหม่
อ๋อไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
เพื่อนของลูกค้า
เอาลูกค้าครับ
นี่ครับ นี่ฮะโอ้โห เพื่อนๆบอกตัวนี้พับได้นะแล้วก็เป็นแอร์ราวด้านหลังด้วยนะฮะสวยๆเลยพับให้ดูสักหน่อยไหมโชว์หน่อยน้องไอ้พับยังไงฮะ
ตัวนี้นะคะก็จะ
แล้ว เรากดด้านข้างนะครับ
กดด้านข้าง
อ๋อไม่ใช่ฮะใจเย็นครับ ต้องกดเบาะพับก่อนนะฮะยกขึ้นแล้วก็พับลงนะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งแล้วก็ยกด้านข้างยกขึ้นนะครับแบบที่สองนี่ฮะสามารถยกทั้งตัวได้เลยนะครับฝั่งนี้ก็ยกได้นะครับเพิ่มพื้นที่เนี่ยอีกมากมายไปดูท้ายกันเดี๋ยวมาดูท้ายตัว G ฮะตัวนี้นะครับแตะนิดเดียวเนี่ยเป็นไฟฟ้านะอ่ะพี่แบงค์ฮะปึ๊บ นี่ฮะโอ้โหไฟฟ้าเพื่อนๆนะครับ
ไฟฟ้าจะดูดเอาสิครับไม่ใช่มันเป็นแมนนวลฮะแต่ว่า
หยอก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 
ช่วงล่างเนี่ยไฮดรอลิกอะไรพวกนี้เดิมๆมิดอาร์คพวกนี้คือเฟี้ยวฟ้าวเดิมๆหมดเลยครับ
มีไล่ฝาด้วยนะฮะ
เฮ้ยไล่ซ่า
ยี่ห้อนะครับโตโยต้านะครับเอ้ยทำไมเขาพิมพ์กลับหัวฮะ
เฮ้ยมันอ่านว่า อโยธยา
เฮ้ยทำไมคนตลกเยอะจังขอบเขิบเนี่ยเดิมมากนะฮะ คันนี้บอกเลยสวยจริงพับได้ไหมน้องแบงค์พับพี่ดูนิดนึงนะฮะเป็นไหม
ครับได้ครับ เนี่ยฮะ
กดด้านข้างพับลงนะครับแล้วยกขึ้นแล้วเกี่ยวด้านบนเหมือนกับ Fortuner
เนี่ย คอยดูนะมันทำง่ายๆฮะอย่างนี้เลยครับปึ๊บ
ยกปุ๊บแล้วก็พับลงนะฮะแล้วก็มีเชือกนะครับดึง
นะครับ ผม ทำอย่างนี้
เข้าหาตัวฮะ
กล้องถอยก่อนฮะดูอย่างนี้นะครับผมมาซ้ายขวาเลย
ครับ
อย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วก็อย่างนี้ฮะดูดีๆนะครับ
ครับ
เฮิบ แล้วก็
ยกขึ้น
แป๊บนึงมันหนักครับ
ไม่พอคุณยกขึ้นแล้วใครจะช่วยเกี่ยวอะฮะ
นี่ น้องไอ้ไงครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อาจจะนิดนึง
ไอ้เก็บไว้หน่อย
อันนี้ฮะเกี่ยวขึ้นด้านบนฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะบอกเลย นี่
นี่คุณเป็น The Hulk ป่ะครับเนี่ย
แล้วก็
ด้านบน
นี่ฮะโอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงนะฮะเดี๋ยวช้าๆเพื่อนๆนี่ครับเพิ่มพื้นที่นะ เก็บของได้อย่างกว้างขว้างเลยนะ
เฮ้ยผมมีเรื่องเล่าอย่างหนึ่ง
ฮะ เอาไม่รับอีกแล้วอ่ะ
กว้างขวางค่ะ
สุดยอด ว่าไงฮะ
มันมีครั้งหนึ่งที่เจ้านายเคยเล่าให้ฟังว่าใช้อินโนวาตัวเนี้ยไปนอนที่ปั๊มใช่ไหม
ครับ ครับ
อยู่กัน4 คนแล้วนอนในรถ
อ๋อไม่ใช่
ในจังหวะนั้นก็คือมันไม่มีที่พักแล้วไงที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ
อันนั้นเอติมาครับนี่คุณจำไม่ค่อยได้ไง
อ๋อ เฮ้ยไป
โอ้ยสายอุตส่าห์นั่งฟังไปห้องเครื่องกัน นะฮะห้องเครื่องนะครับ โอ้โหเดิมบางจริง โอ้โหเดิมบางนางบวชเพื่อนๆดูโลโก้โตโยต้าเลยครับ อ่ะโอ้โหแล้วน้องแบงค์ไม่มายกอะฮะ ให้น้องไอซ์เอวบางร่างน้อยพี่มายกแบบนี้โอ้โหตายแล้วคาหน้าเดิมครับ หม้อน้ำเดิมตัวเลขอยู่ครบนะฮะ ABS นะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ไม่แก๊สนะฮะน้ำมันรวนเพื่อนๆครับ
นี่ครับ ซื้อรถวันนี้แถมหม้อหุงข้าว1 ใบ
ไหนเนี่ยฮะโอ้ยอุ่นทิพย์ใช่ไหม
ใช่ครับ คุณทิพย์เนี่ย
นี่ตลกกันเนี่ย หนึ่งรอบดีกว่า มาหนึ่งรอบดีกว่าน้องไอ้นั่งเลย เดี๋ยวพี่แบงค์ขับนะน้องไอ้นั่งหน้าเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสักหนึ่งรอบว่าความนิ่ม นวลของ อินโนวานะครับจะนิ่มนวลแค่ไหนนะพี่แบงค์นะ อ่ะ test ตั้งนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ แต่เราก็ด้านหลังก็กว้างขวางอยู่นะสามารถที่จะลองรถได้
นี่ผมจะดึงเบรกมือแล้วแบบว่าเอียกเลยนะ
ระวังรถค่ะ
เอาไม่ออก
โอ้โหเหี้ยเอารถ
ไม่ต้องฮะ ไม่ต้องฮะไหนฮะเอาสอยก่อน
โอ้โห
อะไรของคุณเนี่ย
นะคะเดี๋ยวหนูลบให้ค่ะพี่
เฮ้ยระวังท้ายนะ โอเคพอละฮะ อ้าวเขาเลี้ยวทางนี้คุณเมื่อกี้คุณชิดขวาก็ไปได้แล้ว ใบขับขี่นี่ซื้อมาใช่ไหม อ่ะเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าการขับขี่นิ่มนวลมากจริงๆคันนี้ผมขับมาแล้ว นะฮะเพราะว่าคันนี้มาจากโชว์รูมนะฮะผม test มาแล้วนะครับ นิ่มนวลมากเนาะ เฮ้ยแอบเห็นฟิล์มด้านหน้าด้วยอ่ะของอะไรอ่ะลามิน่าป่ะ ใช่ไหมฮะ
พี่ๆจะเห็นไหม
เห็นอยู่กล้องพี่ชัน
ฟิล์มของไอ้นี่ฮะฮอนคูฮะ
เอ๊ะ
ไฮคูใช่ไหม
น่าจะใช่ไฮคูนะมันเขียนว่าคู
คุณอยู่คณะไหนครับเนี่ยผมถามจริงวันหนึ่งเนี่ยฮะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูห้องก่อนนะครับก็รถถือว่าขับขี่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายแรงนิดนึงนะครับ โอ้โหที่การขับขี่ถือว่าดีนี่เลี้ยวแล้วแบบขึ้นเนินนะเพื่อนนะเอาง่ายๆฮะรถไม่มีไก่แล้วกันนะครับไม่มีกุ๊ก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 ไม่มีนะครับไม่มีหนูด้วยอีดีดีดีก็ไม่มีนะเพื่อนๆนะ เหมือนนั่งคนเดียวพูดคนเดียวไงไม่รู้ โอเคฮะถือว่าเป็นการขับขี่ที่ดีปล่อยมือนิ่งได้ไหมผมจะบอกให้นะฮะพวงมาลัยเนี่ยนิ่งมากผมขับประมาณ100 กว่าเนี่ยไม่มีสั่น ไม่มีโคลงเลยนะฮะแล้วเมื่อกี้นี้เพื่อนๆนะครับ 2,000 รอบเนี่ยนะครับ central lock ก็ล็อกเองปกติเลยนะครับผม ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางสบายมากๆนะ
สัมภาษณ์ผมบ้างสิว่าพวงมาลัยเป็นไงบ้างอะ
เป็นไงบ้างครับขับบิวเอ้ยขับเบาไหม
<laughs>
เบาไหมเบาไหม
คือพวงมาลัยนะครับก็เบาแล้วก็ไม่แข็งไม่ทื่อนะไม่มีเสียงกุกกักนะครับเลี้ยวหักง่ายหมดเลย
เฮ้ยนี่คุณเลี้ยวแบบสบายๆเลยเนาะ
ถูกครับ พวงมาลัยพอๆกับ Civic ตัว FE ปี 2022 ไมล์ 30,000 โลผมเลยครับ
โปรโมทรถตัวเองอีกพอแล้วฮะโอเค มาบอกราคาการป่านนี้ FC รอแล้ว
กดล็อกเลยค่ะ
เปิดเดอะมอลล์ล็อกเลยฮะโอเค เป็นหนึ่งรอบที่ถือว่าขับดีนะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เรียบร้อยมากๆด้วยนะฮะ ยางในปี 25 ด้วยน่าจะประมาณ3 สัปดาห์น้องไอซ์ใหม่เอี่ยมเลยยางก็ใหม่ๆคันนี้เท่าบาทดี
เท่าไหร่ค่ะ
เท่าไหร่ดีน้องไอซ์
คันนี้นะคะพี่ FC รับไปเลยค่ะ 199,000 บาทค่ะพี่
โหตุ้ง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 ออกรถ 1,000
ออกรถ 1,000 บาทค่ะ
ต้องรีบแล้วเนาะฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเรามีรถเข้าอีกมากมายเลยนะครับมีฝากสักนิดไหม
ค่ะ ก็อยากฝากไว้นะคะ ตอนนี้เรานะคะ ก็กำลังจัดทำขึ้นมาแล้วค่ะ
นี่
บ้านฝากขายเปลี่ยนที่จอดเท่ากับเงินสด
ได้เลยนะ
ค่ะ
เอาแล้วก็เอาไปไหนแล้ววะ
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
ฝากแล้วก็แชร์หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ชาว PP Auto Car ค่ะ
ติดตามช่องเราเนอะชื่อช่อง PP แล้วก็ดู Channel นะครับในช่อง YouTube ฝากด้วยนะจ๊ะเจอต่อปีหน้าสวัสดีครับ
ต้องค่ะ